อันนี้คือสิ่งที่เกิดมาจากอุปโตสุชาติคือล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า อายุเท่าไหร่รู้ไหมครับหนูรู้ไหม
ทราบค่ะ
ธรรมเนียมผู้ชายโสกันตัดจุกสิบสาม ธรรมเนียมผู้หญิงโสกันตัดจุกสิบเอ็ดนี่คือเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เมื่อโสกันตัดจุกแล้วจึงออกไปอยู่นอกวังนะครับนี่คือหมายมั่นว่าต่อไปจะเป็นผู้ดูแลรักษาประเทศชาติต่อแล้วเป็นยังไงอ่ะทุกอย่างก็มาจากรอห้ารอห้ามาจากใครมาจากรอสี่การโสกันตัดจุกเจ้าฟ้าจะทำกันณพระที่นั่งอาภรณ์พิโมกปราสาท มีสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งผมไปค้นคว้ามาคืออะไรพ่อจะจูงลูกมาที่เกยแล้วจับข้อมือลูกขึ้นไปโสกันเราเรียกว่าพระจีส่งข้อพระกรคืออะไรไปเป็นหนุ่มเต็มตัวนะลูกไปเป็นสาวเต็มตัวนะลูกภาระภารกิจเต็มตัวนะลูกนี่พิธีหาดูยากมากแล้วนะครับนี่คือการส่งข้อพระกรรอสี่ส่งข้อพระกรรอห้า ล้นเก้ารอห้าส่งข้อพระกรเจ้าฟ้ามหาวชุนหิต นะครับอันนี้เป็นต้นธรรมเนียมหาดูยากแล้วสร้างพันธะความผูกพันกันระหว่างพ่อลูกในการบริหารราชการประเทศ